เขาคิดยังไงกับคุณ เราน่ะ รู้สึกว่าเราก็ชอบอยู่นะ แต่ถ้าเราคิดไปเองเนี่ยก็รู้สึกตบมือข้างเดียว เราอยากจะรู้ว่าความรู้สึกของเขาเนี่ยคิดตรงกับเราหรือเปล่า บางทีเขาอาจจะคิดกับเราพี่น้องหรือว่าเพื่อนหรือแค่คนรู้จักเท่านั้น วันนี้มิกกี้จะมาเปิดไพ่3ใบหัวข้อหลักๆ แล้วก็มีการขยายในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วย จะมีพลัง masculine ค่อนข้างสูง ก็อาจจะเป็นแง่คิดที่ดูแล้วเนี่ยมันก็ไม่ค่อยอ่อนโยนเท่าไหร่นะ เดี๋ยวไปดูกันเลย เดี๋ยวไปดูพลังงานของคุณก่อนนะ ก็เปิดได้ไพ่7ดาบ พลังงานของคุณเนี่ยรู้สึกว่าอยากจะได้เขาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ บางทีเราก็ไม่ได้คิดหรอกว่าเขาจะมีแฟนแล้ว หรือเขาจะมีคู่หรือมีคนที่คุยอยู่แล้วนะ คุณก็จะเอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางเหมือนกัน ใครที่เข้ามาฟังคลิปเนี้ยก็รู้สึกว่าทำตามใจตัวเองทำตามความรู้สึกนะ พลังงานตอนนี้เนี่ยก็เหมือนกับเหงาแล้วก็อยากจะมีใครเข้ามาในชีวิต ถ้ายิ่งเร็วได้ยิ่งดี ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกล ถ้าไม่ได้เอาด้วยมนต์ก็ต้องคาถายื้อแย่งกันมาให้ได้ ถ้ามันถูกใจแล้วเนี่ยมันก็ยากจะห้ามใจทำไมพลังงานของคุณถึงเป็นแบบนี้ไปดูกันเลย ก็ไม่ได้แปลกใจเลยที่พลังงานของคุณเป็น7ดาบ หรือว่าถ้าเราชอบเนี่ยเราต้องได้ อะไรที่เราอยากได้เราต้องได้ ด้วยความที่คุณเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะไม่ได้จริงจังกับความรักด้วยนะ ก็อาจจะเป็นคบกันระยะสั้นหรือระยะชั่วคราวเป็นคนที่มีความใจร้อน ถ้าหากคบแล้วรู้สึกเบื่อ ก็จะไม่ไปต่อ ก็จะเรียกว่าตัดความสัมพันธ์โดยง่าย เป็นคนที่เอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง ถ้าเป็นคนสวยเนี่ยก็สวยเลือกได้ แต่ถ้าเป็นคนหน้าตาดีหล่อเนี่ยก็หล่อเลือกได้ คุณก็เลยคิดว่าความสัมพันธ์กับคนคนนี้ไม่ว่าจะอายุน้อยกว่าหรือมากกว่า คุณรู้สึกถูกใจตรงไทยตรงสเปคมากแหละ ยังไงต้องเอาให้ได้ เดี๋ยวไปดูไพ่ใบที่2ไพ่ใบที่2คือไพ่ที่บ่งบอกถึงสถานะความสัมพันธ์ของคุณและเขา เป็นคนที่เข้ามาแล้วก็เพิ่งมาเจอกันตัวจริงๆเป็นๆ หรือนัดเจอกันนัดเดท หรือการที่คุยกันผ่านแอปพลิเคชันอะไรบางอย่าง บางทีเนี่ยคุณก็เรียกว่าอาจจะเป็นคนที่ซีเรียสจริงจังในความสัมพันธ์ ทำให้คุณได้ไพ่7ดาบแต่แรกมีโอกาสที่จะเรียกว่าถูกหลอกหรือว่าถูกทำให้เสียผลประโยชน์ ถูกเรียกว่าทำให้คุณเนี่ยหลงรักแล้วก็เรื่องของเงินทองก็เป็นไปได้นะ คุณต้องระวังคนคนนี้ เพราะว่าคุณหรือเขาเนี่ยมันไม่ได้มีความจริงใจ ถ้าคุณและเขาไม่ได้จริงใจทั้งคู่เนี่ยก็เป็นอะไรที่เรียกว่าไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่นะ มันก็เอากินกันไม่ลงเหมือนกัน เรียกได้ว่าเป็นคู่ที่ถูกมวยถูกคู่นะ เดี๋ยวไปดูไพ่ขยายในสถานการณ์ที่2เรื่องของความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยเมื่อออกมาเจอมาเดทกันแล้วเนี่ยแล้วมันจะยังไงต่อ ปรากฏว่าได้ไพ่ The Sun Strength แล้วก็3ถ้วยมันถูกอกถูกคอเข้าใจเรียกได้ว่ามันศีลเสมอกัน คุยกันเป็นทิศทางเดียวกันไม่ว่าจะไลฟ์สไตล์เป็นสายดื่มสาย drink เป็นสายกีฬาเป็นสายอาหารเป็นสายท่องเที่ยว คุยกันแล้วเนี่ยมันคลิกกันตั้งแต่แรกนะแต่ด้วยความที่มันเจ็ดดาบไม่ว่าเขาจะเป็นเจ็ดดาบหรือคุณเนี่ยมันมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดหาผลประโยชน์จ้องกันอยู่ เหมือนกับตอนแรกเนี่ยก็ทำให้ตายใจนะก็อะไรก็ถูกอะไรก็ใช่ทำให้การคุยครั้งนี้มันค่อนข้างรวดเร็วนะแล้วก็ค่อนข้างที่จับทางทิศทางกันถูกต้องเลยแหละนะ เดี๋ยวไปดูไพ่ใบที่3บทสรุปแล้วก็คำแนะนำของไพ่ในการเปิดครั้งนี้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันควรจะเป็นยังไงจะจบยังไงหรือมันจะมีทิศทางแบบไหนเดี๋ยวไปดูกันเลย กำลังขายฝัน พูดถึงเรื่องของอนาคตเรื่องของถ้าคบกันแล้วเนี่ย คุณจะเป็นยังไงจะพาไปไหนไปกินอะไรหรือมีทิศทางแบบไหนนอกจากจะเป็นเจ็ดดาบไม่ได้เพ้อเจ้อไปวันๆเขาก็ยังมอบอนาคตหรือความสัมพันธ์ที่ดี เขาก็พยายามสร้างภาพหรือ character อะไรมันปิดบังซ่อนเร้นอยู่ยังไม่ได้ตัวตนที่แท้จริงอาจจะเกิดขึ้นด้วยความรวดเร็วนะบางคนรวดเร็วของแต่ละคนไม่เท่ากันบางคน3เดือนบางคน1ปีนะลายยังไม่ออกคุณหรือเขาเนี่ยค่อนข้างเนียนนะเรียกได้ว่าเหลี่ยมบางทีมันคลิกกันนะมันไปในทิศทางเดียวกันได้ เดี๋ยวไปดูไพ่ขยายบทสรุปนะนอกจากที่เขาจะมาขายฝันคุณหรือว่ามีอนาคตที่ปลอมๆมีโปรไฟล์ที่ปลอมๆจริงบ้างไม่จริงบ้างคุณก็ไม่ได้ตรวจเช็คด้วยความที่เป็น The Fool เนี่ยรู้สึกว่าเราก็ปิดบังเหมือนกันเขาก็ปิดบังคือศีลเสมอกันมาเลยมาเจอกันแต่สุดท้ายท้ายสุดไพ่ขยายนะ8ดาบเนี่ยเรียกได้ว่าบทสรุปแล้วเมื่อคบกันคุยกันต่อไปเนี่ยความจริงมันก็ปรากฏนะความจริงเป็นสิ่งที่ถูกต้องเสมอนะมันก็จะมีอะไรมาเอ๊ะหรือทำให้คุณเนี่ยต้องกลับมาคิดใหม่ทบทวนหรือการเลิกรากันด้วยระยะเวลาอันสั้น นี่ก็เป็นความสัมพันธ์ ของคุณกับเขาเนี่ยที่บังเอิญมาเจอกันปิ๊งกันไม่ว่าจะอายุน้อยกว่าหรือมากกว่าเขาก็คิดกับคุณแบบนี้ หากใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดใจกดติดตาม